สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เพื่อนสมาชิกท่านใดที่ขับ หัวลากนะครับ เป็นหัว เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับผม วันนี้เรามาดู เผื่อท่านใดใช้ พวงมาลัยหรือว่ามีกล้องนะครับ ท่านใดที่มีกล้องอยู่แล้วนะครับผม มีกล้องเวบแคมนะครับผมนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับว่าเราจะเอามา ใช้ใน ระบบ AI นะครับผมมีโปรแกรม AI จับใบหน้าของตัวเราเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับว่าเราจะใช้งานได้มัน พอได้ไหมครับผมนะครับ ลองดูนะครับ นี่ภายนอกรถนะครับ ดูภายในรถนะครับผม นะครับ นี่ภายในนะครับ ผมจะหันหน้าไปด้านซ้ายนะครับ ซ้าย กลาง ขวา นะครับ ตอนนี้ผมเปิดระบบ AI แท็กจับใบหน้าอยู่นะครับ นี่ครับ มองซ้ายมองขวาก็ประมาณนี้ครับนะครับผม เดี๋ยวลองขับดูนะครับผมไปครับ โอเค นี่ครับ เวลาหน้าโยกมันก็ <laughs> โยกตามใบหน้าเราเนี่ยนะครับ มันจับอยู่ เดี๋ยวปัดน้ำฝนกัน ครับ ปัดน้ำฝนก่อนนี่ครับผม นะครับ ตอนนี้ผมพยายามตั้ง ทำหน้าตรงๆนะครับผมนี่ครับ หน้าตรงครับ มองซ้ายครับ มองด้านซ้ายไม่มีรถ มองด้านขวาไม่มีรถนะครับผม แล้วก็ไปเลยนะครับ นี่ครับ มันแท็กใบหน้าเราอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับผม มันแท็กใบหน้าเราอยู่นะครับ นะครับ <laughs> นี่ครับ คือเราหันไปมันก็โยกเยกโยกเยกตามหน้าเรานี่ครับ ก็โอเคนะ work อยู่ครับผม นี่ครับ ลองขับไปเรื่อยนะครับผม โอเคนะฮะนี่ฮะ ลากเกียร์ใช่ไหมเดี๋ยวก็ห้องเกียร์พัง <laughs> ครับผมนี่ครับ จะเลี้ยวขวาแล้วก็มองไปทางขวา มีรถมาไหมเราก็เลี้ยวเลยครับ เลี้ยวขวา นะครับ นี่ผมใช้พวงมาลัยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้พวงมาลัยอยู่นะครับ พวงมาลัยของผมเป็น รุ่น Logitech นะฮะ Logitech Momo นะครับผมนะครับ โอเค นี่ครับผม มันก็ใช้งานได้ดีนะผมว่านะครับ มองคนนั่งข้างๆเราก็ได้นะนี่ครับ <laughs> หันไปมองนะครับ มองขวามองซ้ายทีนึงมันแท็กใบหน้าเราอยู่นะครับ นะครับผม ครับมันตั้งความเขาเรียกความไวของมันได้ด้วยนะครับ ผมว่าเราจะหันช้าหันไวนะครับ ท่านใดอยากหันช้าๆเนี่ยมันตั้งได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมออกไปบอกข้างนอกนะครับ ว่าผมใช้โปรแกรมตัวไหนบ้างนะครับ ต้องใช้โปรแกรม2ตัวนะครับ ตัวนี้ตัว AI แท็กจับใบหน้าเนี่ยครับผม ขั้นแรกต้องมีกล้องนะครับ มีกล้องเว็บแคมตัวหนึ่งครับผม เอาไว้เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับอรรถรสในการขับก็ จะดูดีขึ้นนะครับผม ก้มเงยมันก้มเงยมันก็ตามตัวนะครับผม ตามตัวเลยนะครับ นี่ครับ เวลาเรานั่งเก้าอี้ใช่ไหมครับถ้าเราขยับตัว โงกหัวไปด้านหน้าจอนะครับหน้าใกล้กล้องมันก็เหมือนเนี่ยฮะซูมตัวเราเข้าไปใกล้เลยเห็นไหมครับ นะครับนี่เราชะโงกหน้าเราเข้ามาหาจอนะครับผม เราถอยหลังออกไปครับนี่ครับ นะ <laughs> มันก็โอเคนะครับผมค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้ผมหย่อนตูดลงนะ ดูตอนผมจะไหลตัวลงจากเก้าอี้นะครับไหลตัวเอาตัวหดลง นะครับนี่ครับ ผมเอาตัวหดลงนะมันก็เหมือนผมตัวผมนั่งลงไปด้วยนะตัวผมจะยุบลงไป <laughs> นี่ครับผมลุกขึ้นมาละโอเคนี่ฮะ ลุกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ตั้งเอานะครับเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าเอานะครับ ตั้ง center เอาข้างในอีกก็ได้นะครับว่าเรา ในตัวเกมเนี่ยครับท่านเคยตั้งท่านก็ตั้งเอานะครับผม นะครับจะเอาแบบไหนสมมุติว่าอ่ะสมมติผมตั้งใช่ไหม ตั้งเหมือนเดิมครับผมกดอะไรนะ F4 ล่ะ กด F4 ใช่ไหมอ่ะกด F4 เนี่ยตั้ง นะครับ ถ้าเอาแบบมาตรฐานเลยเอาครับเอามาตรฐานเลยนะครับผม โอเคไปเลยครับไปมาตรฐานเลยนี่ครับ เห็นไหมครับผม นี่คือมาตรฐานมันแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ คือที่เราเห็นสูงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมที่มุมมันสูง คือตัวกล้องเวทแคมผมนะครับมันวางอยู่บนจอทีจอคอมนะครับผม คือจอคอมผมโต๊ะคอมผมมันสูง นะครับ ต้องวางให้ center ตรงกลางเลยนะครับผมประเด็นสำคัญเลยนะครับท่านต้องวางกล้องให้ตรง center นะครับตรงกลางจอนะครับผม จะวางไว้ตรงกลางจอมันจะดีมากครับมันจะ take ใบหน้าเราได้แบบนี้ฮะเนี่ยฮะ นะฮะมันจะ take ใบหน้าเราได้แบบ สมจริงนะครับ นะครับผมนี่ครับเราก็ลองดูนะครับผม นี่ครับ สมมุติว่าตัวนี้มันมุมมันสูงไปใช่ไหมผมก็ตั้งช่วย ผมก็ตั้งโปรแกรมตัวนี้ช่วยนะครับ ยกขึ้นมาช่วยให้มันสูงขึ้นนะครับยกตัวนี้นะครับ นี่ฮะยกตัวนี้ช่วยนะครับผม ยกตัวนี้ช่วยนะครับโอเค ลองดูนะครับพอดีไหม ประมาณนี้ครับผมนะครับนี่ฮะเลี้ยวมองไม่ได้เลยครับผมตั้งไว นะครับนี่ครับมองมันนี่เห็นไหมฮะเวลาจะเลี้ยวเราก็มองด้านนี้เลยนี่ฮะ เราก็มองเลยแล้วก็มองกลับมา โอเคนะผมว่ามัน ก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม <laughs> ถึงเราไม่มีอุปกรณ์ช่วยต้องไปซื้อตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะที่เขาใช้กันอยู่นะครับ ที่ฝรั่งใช้กันอยู่นะครับมองซ้ายนี่ครับมองซ้ายนะเลี้ยวซ้ายอะไรก็ได้ลองเสียวดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไปส่งของครับลองมาสาธิตให้ เพื่อนสมาชิกดูก่อนนะครับผม นะครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคตอนนี้เราไปดูโปรแกรมกันครับว่าทำยังไงเนาะ พอได้นะครับ นี่ครับ แต่ตัวด้านนอกไม่เทคนะครับ ตัวด้านนอกนี่ปกติเลยนะครับผม ด้านนอกนี่มุมด้านนอกนี่คือปกติเลยนะครับผม มันจะ contact ตอนมุมด้านในอย่างเดียวนะครับ ด้านนี้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ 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 <laughs> เงยขึ้นเงยลงบางทีมันผมตั้งไวนะบางทีมันไวนะครับ มันเทคใบหน้าผมไวมากบางทีผมต้องตั้งคอให้ตรงนะเวลาไป ครับก็ตั้งคอให้ตรงหน่อยครับแต่ก็ขับไปปกตินี่แหละครับ นะครับผม นี่ครับ นี่พวงมาลัยมันแบบว่านั่นไปใช่ไหมครับ เราก็ตั้งใหม่นี่ ตั้งใหม่ดึงเข้าไปใกล้ๆตัวหน่อย ดึงมาใกล้ตัวนะครับแล้วก็หันหน้ามาทางนี้หน่อย หันทางนี้นิดนึง เนี่ยผมชอบแบบนี้ครับมุมนี่คือมุมผมนะครับผมชอบมานี่ครับประมาณนี้เลยมุมผม นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับมุมผมนะ ครับผม นะครับ เลี้ยวขวาหันมาทางขวามีรถมาไหมนะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับไม่มีนะครับ เลี้ยวขวาไปเลยครับนี่ครับ โอเคนะครับผมพอได้นะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยวซ้ายไม่ได้ครับทางตันเลี้ยวขวามองมาทางขวาครับมองขวาอีก โอเคนะครับ โอเคนะครับผมไปครับไปดูโปรแกรมกัน วิธีทำด้านนอกดีกว่าครับผมป๊อป ยังไงนะครับผมนี่ครับชึบแม่เธอนั่งสบายเลยนะเนี่ยไม่พูดไม่จาเลย โอเคนะครับผม ไปครับไปด้านนอกกัน ไปดูโปรแกรมนะครับผม เอาครับผมคราวนี้เรานะครับเรามาอยู่ที่หน้าจอคอมของเรานะครับผม โปรแกรมที่ผมจะให้ท่านดาวน์โหลดก็คือตัวแรกคือตัวนี้นะครับตัวปลาหมึกเนี่ยครับผมสีชมพูเนี่ยครับ มันชื่อว่า Open Tag อะไรสักอย่างนี้ครับนอนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่2นี่เป็นตัว เดี๋ยวนะครับ ตัวที่2ที่ผมโหลดมาก็คือตัวนี้ครับผมนะครับอยู่ที่ดาวน์โหลดเนี่ยครับ นี่ครับ ตัว AI Tag เนี่ยครับผมนะครับเวอร์ชั่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือ V064 นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ double click นะครับมันจะมีไฟล์อยู่ข้างในนะครับนี่ฮะ AI Tag นะครับผม AI Tag นะครับโปรแกรมตัวนี้ double click เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยครับผม นะครับทิ้งลิงก์ไว้ ท่านก็ไปโหลดเองก็แล้วกันนะนี่ครับกดเข้ามาตรงนะ แล้วเข้ามาที่ AI Tag นะครับที่มันมีนามสกุล .exe เนี่ยครับผมนะ double click เข้าไปเลยครับ นี่ครับผม นะครับ double click เข้ามาเลย นะครับเราก็จะได้หน้าต่างตัวนี้มาปิดตัวนี้ก่อน นะครับผมนี่ครับ AI Tag นะครับผมมันจะขึ้นแบบนี้มานะขั้นแรกนะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับมาที่ Setting ครับผมท่านตั้งกล้องแล้วนะ ตั้งเสียบกล้องเวทแคมหรือยังครับ เสียบแล้วก็นี่ครับ เนี่ยครับ มาที่ config เนี่ยเข้าไปนี้ กดเข้าไปนี้นะครับผม แล้วท่านก็ใส่นะครับผมท่านใส่ตัวนี้นะครับท่านติ๊กตัวนี้ก่อนนะ use เนี่ย use remove เนี่ยท่านติ๊กตัวนี้ แล้วมันจะให้ใส่ตัวนี้ได้ ใส่เข้าไปเลยครับ4242นะแค่นี้พอ นะครับผม4242แค่ตัวนี้พอนะครับ กดติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่42แล้วกด apply ชึบ apply เสร็จกดกากบาททิ้งไปเลยฟึบ นะฮะ คราวนี้ก็ลองกด start ดูนะครับผมกด start พัว โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ โปรแกรม AI Track มันจะจับหน้าผมแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมซ้ายขวานะครับ นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ เนี่ยตั้งแบบที่ผมตั้งเมื่อกี้นะครับ พอเราได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ นะครับ เรากด พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็มาเปิดโปรแกรมตัวปลาหมึกต่อนะครับผมพอเราแตกไฟล์เสร็จใช่ไหมครับ ตัวปลาหมึกมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ Open Tag เนี่ยครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับผมมาที่โปรไฟล์นะครับ ท่านกดที่โปรไฟล์นะครับ เรามาอันที่สองนี่ครับผมนี่ครับ นะครับ มาที่Collect New เนี่ยครับ ตัวที่สองเนี่ยครับผมนะภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นะครับ มาตัวที่สองโปรไฟล์นะครับ แล้วท่านก็เนี่ยฮะไปเนี่ยแล้วท่านก็พิมพ์ไปเลยครับ อะไรนะTES 2นะครับ ท่านก็พิมพ์ไปเลยนะครับผม นะฮะมันก็จะมาขึ้นมาท่านมาเลือกตัวนี้นะครับ เป็นชื่อเกมของเรา TES 2นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับท่านเลือกที่ตัว2นะครับ ตัวแรกให้เลือกตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับตัวแรกให้เลือกตัวนี้นะครับ UDP over network เนี่ยฮะท่านต้องเลือกตัวนี้นะครับเนี่ยอันแรกในช่องนี้นะครับผม อันที่สองนี่คือ ถ้าต้องเลือกตามนี้เลยนะครับคลิกเนี่ยเนี่ยฮะอันที่สองเลือกตัว Free Tag 2.0 นะฮะท่านเลือกตัวนี้เลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไร และที่ผมบอกว่า ความไว ของการหันมองนะครับ นี่ฮะท่านตั้งตัวนี้ครับนี่ฮะ มันจะมีตัวนี้อยู่ นะครับ ตัวสเกลตัวนี้อยู่ ขั้นแรกก็ตัว option ตัวนี้ก็ตั้งได้อีกนะครับ เข้ามานะฮะ มาที่ output เนี่ยครับผม อันนี้ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมเลยไม่ตั้งนะครับ เอาที่ได้ก่อน มาที่ output เนี่ยครับผม แล้วก็ผมก็ติ๊กแค่นี้ นะครับ ผมก็ใช้ได้ละ นะครับผมติ๊กแค่เนี้ย1 2แล้วผมกดโอเค แค่เนี้ย แล้วความไวการ track ใบหน้า เวลาเรามองซ้ายมองขวาให้มันช้าให้มันไวก็ตัวสเกลนี่ครับ กดเข้ามาหนึ่งครั้ง นะครับผม นี่ครับก็เลือกเอาครับ ลากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยครับนี่ครับ ถ้าจะเอาช้านะครับท่านก็เลื่อนลงมาลากมาอย่างเงี้ยมันจะ track ช้านะครับผมนี่ฮะ เนี่ยฮะมันจะ track ช้านะครับสเกลของมันผมก็ track ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับมันเลื่อนได้ครับเนี่ยมันเลื่อนได้เนี่ย เลื่อนเป็นเส้นตรงไว้เลยก็ได้เนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยครับผม นะครับเนี่ยมันดึง คือถ้าเอาขึ้นนี่คือไวนะครับถ้าดึงลงนี่คือช้านะครับผม แล้วกดโอเค อันนี้ด้านซ้ายด้านอันบนด้านซ้ายข้างล่างด้านขวานะครับหันขวาเราจะเลือกได้ว่าจะเอาไหนไวอันไหนช้านะครับผมท่านก็กดโอเคไปเลย นะครับเนี่ยครับ แค่นี้ครับปลาหมึกตอนนี้ปลาหมึกมันยังไม่ทำงานนะครับผม ให้เลือกตามนี้นะครับหัวข้อ1 2 3ให้เลือกตามนี้นะครับผม นะครับอันนี้ก็ใส่โปรไฟล์อันที่2นี่ครับอันที่2นี้นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไป est 2อะไรเนี้ยเนี่ย ท่านก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้เองนะก็กดเลือกนะครับผม อันที่2ท่านก็กดสตาร์ทเลยเนี่ยกดสตาร์ทก่อนนะครับไม่สตาร์ทมันไม่ไปนะ กดสตาร์ทตึงเห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะ track แล้วฮะนี่ฮะ เนี่ย เห็นไหมครับปลาหมึกมันจะหันหน้าหันไปหันมา แค่นี้เองครับ แค่นี้เองนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายนิดเดียว นะครับผม โอเคเลย นะครับแค่นี้เอง แล้วเราก็เข้าเกมนะครับเข้าเกมเลยลองดูนะครับผมนี่ครับ เราเข้าเกมเลยตามปกติ นี่ครับ ถ้าเรานี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ แท็กเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ ไปได้เลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มองซ้ายมองขวาได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตั้งหน้าตรงๆมันก็ไปตรงๆนะครับผม ครับเนี่ยครับ นะครับโอ้เมื่อกี้ผมไปรูดไวนะครับผม นะครับเมื่อกี้ผมไปรูดไวเดี๋ยวผมไปรูดช้าๆลงก่อน นี่ครับ กด stop นะครับตั้งเลยครับนี่ครับ นี่ครับดึงน้ำต่ำเลยครับ ดึงมาแบบ เนียนๆเลยครับดึงมาแบบนี้เลยเนี่ยใกล้ๆนี่ฮะ ดึงมาเนียนๆเลยครับนี่ ครับ ดึงมาแบบ ช้าๆเลยดีกว่านะ นี่ครับผมแล้วกดสตาร์ทเลยนะกดสตาร์ททุกครั้งนะครับอย่าลืม นะครับนี่ครับ โอเคคันนี้ครับคันนี้มันก็จะช้าแล้วครับเนี่ย มันไม่วูบวาบแล้วครับเห็นไหม อ๋อเดี๋ยวรถมามองก่อนโอ้โหรถมาเต็มเลยเห็นไหม ครับผมรถมาเพียบเลยนะครับ มองมาทางนี้หน่อย เห็นไหมมันไปไม่ได้เราต้องไปทางนี้ครับ ไปทางนี้เราก็เลี้ยวทางนี้นะครับนี่ครับ โอ้โหชนแน่ครับพี่น้องขับแบบนี้ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับก็การขับก็มีอรรถรสดีนะครับผมลองขับดูหลายรอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผมนี่ฮะมองนะครับ โอเคครับผมยังไงไปลองทำเล่นดูนะครับผม คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคครับผม